เจ๊เผา
เราจะหนีกลับบ้านไปแล้วนะคะ ปิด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  ปิด อ้าว โอเค
ที่ทำงานก็จะมีเครื่องออกกำลังกายไว้ให้พนักงานได้ใช้กันค่ะ สำหรับใครที่ว่างเวลาไหนหรือว่าอยากจะออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถใช้ได้ตลอดเวลา วิวทะเลด้วยค่ะทุกคน นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ เขายังจัดโปรแกรมเพื่อสุขภาพให้พนักงานด้วย ใครที่เลิกงานแล้วยังไม่อยากกลับบ้านก็จะมีเดินออกกำลังกายด้วยกันวิ่งด้วยกัน หรือว่าเต้นซุมบ้าอะไรประมาณนี้นะคะ มีแม้กระทั่งสอนกอล์ฟเลยค่ะ แต่วันนี้โบกับเจ๊พาวเรามีแพลนกันแล้วนะคะ หลังเลิกงานเราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ
เอาจอด ไปกันเถอะ